สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมพาทุกท่านมาชมโครงการ Silver House นะครับที่ห่างจากตัวแอร์พอร์ตท่าอากาศยานขอนแก่นเพียง 3.5 กิโลเมตรอันนั้นคือถนนมะลิวัลย์นะครับทางเข้ามาจากถนนมะลิวัลย์ก่อนถึงสี่แยกบ้านทุ่มซ้ายมือนะครับก็ เพียง 50 เมตรก็จะถึงโครงการนะครับอันนี้เป็นถนนภายในหมู่บ้านทุ่มนะครับอยู่ใจกลางบ้านทุ่มเลยนะครับก่อนถึงสี่แยกไฟแดงเนาะ มาถึงตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดเล้าข้าวคาเฟ่นะครับแล้วก็ ด้านหน้าโครงการจะอยู่ในนี้นี่คือทางเข้าโครงการแต่ว่าถ้าตรงไปนะครับก็จะไปถึงทางไปอำเภอพระยืนนะครับแล้วก็มีบิ๊กซีไม่กี่เมตรเองนะครับก็ถึงบิ๊กซีส่วนด้านนี้ก็เข้าไปในตัวบ้านทุ่มนะครับแล้วก็ในส่วนของโครงการ Silver House จากถนนตรงจุดนี้ที่เราเห็นนะครับจากป้ายเนี่ยแค่50 เมตรนะครับแล้วก็มาตรงจุดนี้นี่เข้ามาไม่ถึง10 เมตร ซึ่งอยู่ติดกับเล้าข้าวคาเฟ่นะครับแล้วก็ ถนนตรงนี้เป็นถนนสาธารณะกว้าง 6 เมตรนะครับแล้วก็ อยู่ด้านหลังตรงนี้เราจะเห็นโครงการมีทั้งหมด 5 ยูนิตด้วยกันนะครับแบ่งออกเป็น 3 ยูนิตที่เป็นบ้าน 2 ชั้นเนี่ยครับโครงการอยู่อย่างสงบเรียบร้อยดีนะครับ อยู่ใจกลางตัวบ้านทุ่มเลย ตัวบ้าน 2 ชั้นนะครับจะประกอบไปด้วย 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องรับแขก 1 ห้องโถง 1 ห้องทานข้าวและ 2 ที่จอดรถพื้นที่ใช้สอย 150 ตารางเมตรนะครับบ้าน 2 ชั้นจะอยู่ S1 S2 S3 มีเพียง 3 ยูนิตเท่านั้นนะครับเท่านั้นจริงๆส่วนด้านนู้นนะครับก็จะเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ3ห้องนอน 2 ห้องน้ำแล้วก็ 1 ห้องรับแขก 1 ห้องครัวเห็นไหมครับจะสังเกตว่าเราอยู่ในโซนของความสงบจริงๆ ห่างจากถนนไม่ถึง 50 เมตรนะครับแล้วก็ถนนกว้างมากอันนี้จะเป็นแนวถนนนะครับแล้วก็ ร้านกาแฟเท่ๆเล้าข้าวคาเฟ่จะอยู่ตรงซ้ายมือของผมนี้นะครับพาทุกท่านมาชมพื้นที่สำหรับการก่อสร้างท่านใดสนใจนะครับ ผู้สร้างนะครับเราพร้อมที่จะพาทุกท่านไปทุกแบงค์แล้วก็ให้คำแนะนำในเรื่องของการกู้นะครับอันนี้จะเป็นบ้าน2ชั้นนะครับพื้นที่54 ตารางวา 53 ตารางวาและ 54 ตารางวานะครับส่วนบ้านชั้นเดียวนะครับพื้นที่ใช้สอย131 ตารางเมตรจะอยู่แค่2ยูนิตตรงนี้เท่านั้นหน้ากว้างมากนะครับสังเกตว่าเสาโฉนดที่เราแบ่งไปแล้วจากจุดนี้ มาถึงตรงจุดนี้ มากกว่า 12 เมตรเห็นไหมครับ พื้นที่บริเวณมีความเป็นส่วนตัวมากๆนะครับแล้วก็ สามารถใกล้ถนนเดินทางได้สะดวกมีสิ่งอำนวยความสะดวกในตัวบ้านทุ่มพร้อมรองรับนะครับแล้วก็สามารถเดินทางไปอำเภอพระยืนเดินทางไปยังบ้านเป็ดได้ง่ายดายมากแล้วก็ไปสถานี ในส่วนของอนามัยก็ง่ายนะครับแล้วก็เทศบาลก็อยู่ใกล้นี่เองตรงนี้จะเป็นใจกลางเลยนะครับใจกลางตัวบ้านทุ่มที่เราเห็นอยู่นี้นะครับก็พาทุกท่านมาชมพื้นที่ที่ สวยงามแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวแห่งนี้แห่งเดียว ในใจกลางขอนแก่นนะครับราคาบ้าน2ชั้นจะอยู่ที่แค่ 2.9 ล้านส่วนชั้นเดียวนะครับก็จะอยู่ที่ 2.4 ล้านเท่านั้นเองนะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่ 0836621955 หรือเข้าไปที่เพจ ที่ Silver House บ้านทุ่มได้นะครับ ติดต่อทุกท่านได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นทางสาธารณะกว้าง 6 เมตร ไปทะลุฉางข้าวฝั่งด้านนู้นได้เลยในอนาคตนะครับ อันนี้พาทุกท่านมาชมนะครับ สวัสดีครับ